แล้วไม่เจอถือว่าอันนี้ แน่ใจเลยชัวร์เลยถึงจะดำเนินการได้รัฐมนตรีสาธิตบอกว่าขอให้ทุกคนมีสุขภาพจิตที่เรียกว่าอึดฮึดสู้
ครับ อึดฮึดสู้
ในยามนี้เราต้องอึดฮึดสู้
อืม
เราจึงจะได้ไม่ต้องกังวลอย่าเพิ่งไปถามถึงว่าปลดล็อกไม่ปลดล็อกคือเอาตัวเลขเอาให้ศูนย์มาก่อนเถอะ
ครับ ดีกว่าวนกลับมาอีกนะ
ดีกว่าวนกลับไปอีกพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวมีหลายเรื่องที่เรานำเสนอกันจากทั่วโลกค่ะ
อืม
Sim Condo แผ่นดินทอง คืนกำไร 42 ปี ฟรีดอกเบี้ย 0%นาน 5 ปี เดินทางสะดวกสบาย ติดห้างแมคโคร ใกล้ความเจริญ อยู่กลางใจเมืองโคราช รีบจองด่วน จำนวนจำกัด สอบถามโทร 086 430 3658